Je ne jamais là-bas. Eddy, c'est là. Bon, c'est ici, ici, oh. un grand fait dedans.

พูดด้วยว่าดีคนดีพี่น้กเสือดีจ้าพี่นาสวัสดีจ้าพี่กุมจ้าหน่อยสวัสดีค่ะมาเบิ่งเงียบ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 มาได้นักซื้อแล้วพี่นาขอบคุณจ้าสวัสดีพี่นาสวัสดีเสือมาเบังลาดน้ำหอมพูน่ะลาดน้ำหอมมอ้ยหอมหอมจนบินเซฟโฟราลานใหญ่ย้า่พินา กินขนมนบ่ได้นักซื้อแล้วเอามาบว้ลากกอลานได้โอ้ลานลากอสตัวนี้ไหมลานแฉโอ้แตห่หาสิตาตายลูกคุณดูดอนสวัสดีค่ะขอบคุณเดอ้อลานลากอส a อสิแบ o ่ออ้ส้อนออแบบน้อสี่่อนบ้กแบบก่อนโ้ส่อสิ่อโิ่โอก่อากี่อแส่่อออกอง่ เงียบดีดีเพราะว่าเขาช่วงเขาปิดเทอมเนาะอันนี้มีเพลงอยู่วันนี้ไรเนี่ยอัลเลมิสซี่เข่าชักพ้อมาควบเลยอัลเลมิสซี่วิคเตอรียบงชูราฟงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบงชูบงชูเจ้า งามครับงามปะเบ้าดอนดีจ่าจากพินาตเราขอบคุณเด้อเพียงวันนึ้ของชูจะรฟบของสวัสดีครับสวัสดีค่ะแม็กซี่บุ๊คดีเธอเันนึงเอาไปเอาชูแกไรเซ่นะน้องขอแชร์ดีจ่าสวัสดีกันเบิดมือเนาะพินาตคนบลายเราเขาไปเที่ยวเบิดก็ออกนอกประเทศเบิด ได้ยังได้นักสือแล้วบอึดเด้ของอ่อชื่อ้ยล่งกระเป๋าเอเป็นยังคือหัวหัวฝรั่งแล้วสวัสดีแล้วว่ายินดีตอนรับตอนรับเขาสู่ฝรั่งเศสพรนะงเศสอก็เลยหัวเป็นเขียนภาษาฝรั่งเศสมา Tu es bloqué dans la gare. Quelle gare Tu es bloquée dans la gare, c'est pas... C'est un peu grand pour être une gare, hein, c'est un centre commercial. Non, mais des fois, il y a des gares, il n'y a pas de magasin comme ça ici. Ah, d'accord. C'est des gares parisiens Non, c'est... Oui, c'est comme le gare parisien, ouais. Ici c'est le centre commercial, garisena. ดูคนนี้ก็หายเสก็มันจะเป็นนะโอ้ยก็วันเช้าเข้ามาดูเล่มเข้ามาดูเล่มอืมลายหอมขัไปวงมาต้

Oui, je sais, j'étais là. Ah, c'est trop Vivez, laissez. C'est Ça, c'est le savon. Je pense que ça te drôle, le savon comme ça. Mm. Ça sent bon. Non. Non Ah, oh, c'est comme ça à Marseille Oui, oui c'est ça. Arrive. Oui, Il a des Là-dedans, on connaît c'est un, un savon. C'est quoi un bout de métal, tu utilise ça comme savon. Ça, ça enlève les odeurs et pareil. Ah bon C'est comme savon Ouais. Savon anti-odeur. Comme donc dans... Simpson. Simpson, c'est une série télé. Comment dans Simpson, Simpson, comment, dans Simpson? <laughs> comment dans Simpson Merci, comment dans Simpson. Attention qu'il soit bien fabriqué à Marseille. C'est jamais le cas, hein. ouais. Attends, j'ai fait attention. Alors, c'est marqué comment là C'est marqué quoi Mais in France. Mal essentiel, mais in France, hein Ah c'est ça, c'est ça. C'est à Marseille. On, voilà, tiens. Mettez une fois du savon de Marseille. C'est euh, Marseille. Ah, c'est ça. T'as raison. T'as raison. Mais, Mais c'est quoi ça va dire savon pour la vaisselle, ça. Ah. Solide. Oui, ça, ça tient longtemps. Ah, oh, c'est téléphone qui m'appelle. Attends, téléphone. Wow. Oh, les ça va dire une là. น้ำีอจมดลอเดรอซอสวัสดีพี่บ้าดาสวัสดีพี่นุนานสวัสดีค่ะพี่นุนะมาแล้วเป็นยังลอือ e ืออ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 ออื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 ออออืออืออออืออือออ ขอบคุณหลายหลายหพี่นูจันไหมอีกแล้วพี่นูจันบันนี้มาชอบด้วยนี่พี่นูจันมาเบงขอบคุณหลายหลายด้วยค่ะมาหลาะน้ำกันลานีลานหอมหอมแม่น้อง,กนนออองสกอรดีจ้าจากพิรันขอบคุณยี่สิบดล้านท่านนะคะขอบคุณทุกไลฟ์ุกเลมขอบคุณดวงตาสวรรค์ด้วยค่ะ mm hmm. ด้อย สวัสดีแม่น้องสกกโอ้ไม่กวดตัวนี้ไหมกยังไงลกว่าตังหนเอรีบ้าฮูแมนอจอ๋อสัเสียแบฮะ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 ฮ a n

บัพ่อลอยจำจำซีลอยสีลอยกวัวบาทกทวังเกาซิบบ่พอขีดจำอันนี้มาเตพินัออันนี้ตะกระแตนขวานี่ก็ยงอันนี้กะแตนกระแตนแห่ง สวัสดีอันเตอเล็วโพสอบขอบคุณค่ะพี่นุ้ยจันขอบคุณเด้อมาบึงเนี่ยบำรุงร่างกายมองเะอหัวหนา้าเผาสุดยอดเลยหวัวหน้าเผาเจ้าใดนี่หัวหน้าเผาุพญานาหวนาัหวหนา้าเผาเลยไหมห้องแฉ่ำหัวหนาา้าเผาโอ้มาชา้าเย็บบุกู้มาช้าเตว เป็นสิพภาพบวังกันนี่ยเสือยล้วค่อยพาเจอไว้บังกันนี้ของพี่ยังบอกว่าพินัทรู้สึกอย่งไรพินัทกินแล้วบอกอาการแล้วพินัทบูของเด็กหน่อยอ้ยลูกเป็ด เป็ดบูจีนอ o เป็ดเป็ดอืมอยบ้านฟังได้นอยนี่แตงโมค่ะชานอนหลับไหมเสื้อเย็นสบายดีค่ะใชานอนหลับชานอนหลับแล้วเสียว่าไงกินแล้วนอนดีไปตัวน,นายเจ้า คอยกินแล้วหาาดองๆเจ้าก,กินแล้วนอนมาเปิดเครื่องหมวดสวยละหานั่นก็ลูกอันนั้นยื่อใส่ละลูกของนั้นยื่อใส่ละ ผมมาสมชก่าื้ออ,อือลกสินนย้ำได้ว่าเกินสินาทีหลับยาวเลยเมืนบอสวัสบบดีนัดนัวจะเสยเ็าเสาวัสบบดีจาพี่เสือเย,ย็นจกพีรูงจันทร์เสยเย็นนี่จะจะีนัดาะชานอนหลับสวัสดี แต่พี่นัดเด้อฮะมองนี่เป็นมองของนวดได้พี่นัดร้านนี้ทีดีมีนี่อันนี้ของลูกหมอกำลังมีมนวดอ่ะลูกเสียงเพื่ไใกำลังเลติเซียสวัลดีสวัสดี่ร้านนี้ล่เสละที่มีขายไม่เอาไปใส่ละเขาเอาหนีแล้วบ่กมองวืดอวืดไหมมองวื้อวืดยังอยู่ร้านนี้ะ่ะเออเขาเอาหนีแล้วขายออกแล,ล้วไหมลิชื่อกลนาบีละ่ะอยู่นาบี เอ,อ,อ,อยีอยบลอดูมาเว่อ่์เน,นี่เวลานีแหละมาพอปักไงเลยเออเขาเอาออกแล้วเขาขายออกแล้วสเสื้อเย็นดีครับจากกันสเสื้อเนาะพี่นจันสวัสดีสเสื้อเย็นจากพี่นูนาเนาะพี่นูนาก้นได้ทอดรยแล้วพี่นนาไปเรียกึืนเนองเนาะสี่สิบี่ อันนี้ดีหอมหอมอันนี้ของนวดเขานั่งลุกแล้วเขาเสียบปักขนาดดีดีอ้ไมไปกำเริทิเซียละนี่อันนี้เขาหนวดห้ดีดีได้เลยเสือมาาต้องไปหาคุณหมอหมืออื่นไปหนวด เมล็ดิเซียทักฟัวสิมามองีูเฟนมาซะม,มีเครื่องนวดอยดู่ดิแต่ว่าให้แม่นวดให้ลูกมืออืมสวัสดีแม่แของเยนะแม่นเพลนนูนะ่าเขาขายคอยหล่อเอาเงินทองเบอแ์จะของขายไม่เป็นห่าง หางบักญ่เลยเลยสเปอร์ามาเก็ตใหญ่ใหญ่เลยอยู่เนี่ยมีบัตรทุกอย่างที่เขาต้อง,งการมานี่มีทุกอย่างบางอูนอ้อยตจะเรเล็กชุดอามากละเขามีตัวแอปเปิลเอาว่า

Il est bon. Oui, C'est au fruit, là. Mais non, je ne sais pas. Tu veux on va router? Je regarde. Là, on travaille ça, Raymond. On prendre alors. On va à Paris demain. Ouais, tu veux prendre Oui, j'en peux Ouais, ok. On va prendre. Il y a la fois, il n'y a pas de rayon, hein. Bonjour.

Ja, dat is goed. Dag, Jan-Sjaaf. Gaat het lukken? Ja. Gaat het lukken? Ja, het is lekker. Dan mag ik nog even de kaart gaan naar wat

แต่เบิ้์มันเสียบคือปารีสบ่ปารีสแสบๆเนี่ยมามแม่ดองนะคะพี่โอเคค่ะแม่ดองแม่ดองถามก็ะได,ดมันคือเป็นบังสีไม่ได้เขากดมันเกิดเป็นบางสีเนาะมันก็สิเขาขึ้นมามันกี้ขึ้นมา YouTube เออมันแปลก อยากกินน้ำมาม้า,าม,ามา้าแม่ดองพนินาเอาอยัางพินาแมาม้าสีเลี้ยงพินูน่าเอาอยัางพินาเอายังเออว่าหันเขาเวลาเขากดกลับคืนมามันสิขึ้นไปหายูทูบทันทีมันเหตุไม่แล้วพินูจันเอาอยัางพินูจัน สวัสดีพี่นักนัวเดี๋ยวใส่ให้แม่น้องสกักพักเลยขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องหัวหนา,าวเขาซากไข่หมูพี่นุ่เจ้าเราซากไข่หมูกันปะมันมีหลายรถยูนี่โบมีรถทุเรียนปกติสกินรถทุเรียนขเขาแชร์ยังเจ้า,ขาเขาแชร์ เฉบเขอบคุณด้วยนสิบมิลลิลิเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชาไข่มูกมาก่อนเอาห้เบิ้งอยากกินน้ำคนเขาไปเที่ยวเหมือนแม่เขาแช่เงียบดีดีบ่กกลจากบ้านเลยชาไข่มูกพี่นุ้ยจะทำหัวขวันสวัสดีพี่เขาแช่จากกันไม่นองสกอดเนาะ ยูปาลีอยูปาลีดก็แลายมื้อไปปาลีดเข้าปาลีสจไปกินปาลีดอีกปาลีดแซ่บเลยองบ่นหวานแล้วแกนละมิญใส่เสือให้แม่นอนสกอตใส่แล้วจา้จาจ้าแ,แ,แอดมินใส่เหลวแอนด์แอนดมินทุกคนแล้วหนูเอากาแฟ <c ười> แม่นอนสกอตจะได้นอนเว้นมันว่องมือนีหน หรือว่าเจาะอะไ้นอนเป็นเจาะกาแฟอ่ะเมดอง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 ให้กินเกียร์ขาววะนี่เมดองลูกแซ่ใหญ่ลูกแซ่หน่อยน้องสก๊อตบอสน้องก็แชร์ดีใจจากพี่น้องจันนะเดี๋ยวแซ่ไข่มุกมากก่อนอ่ะ้ กินชาไข่หูน้อแก่นั้นได้สิบเบอร์เหล่าได้นี้สิไปหมองไมยย้หยีไปหาซื้อหนังสือหมองไมยย้หีเบ่ได้นอนเว้นมาเที่ยวอุบลโอ้มาเที่ยวอุบลเป็นยังไงนเนาะ<ม>ข้าบ้านข้าเป็นยังไงอุบลน,นี่แม่น้องสะกอนก็เลยเสี่ยวกาแฟเหมือนบ่ค้า<ม> จะเที่ยวไปเที่ยวอุ่บนมาหาเขาเจ้ากันนึงแต่ร้อยน้อยเจ้าหนี่งยูไกยูคา้าโอเคยูไก,กอยู่เนาะโอเคโอเคพอให้พี่น้องอยูรอดปลอดภัยเนาะนี่แหละพีย่ยนาะพี่ยนาะสิเกิดแต่เกิดเนาะ กดจังได้ๆสินะเพราะมันไม่จะ่ข้าวันหน้าขนาดเนี่ยตุ้มฝาหคุ้องสุกๆสุกคนเนาะห้ทุกคนอยู่หลอดปลอดภัยเนะ <พอ S 1> <พ>าะประถาแช่าขาไข่หูเลยนี่นี่ฟังปล่าเลย อันนี้ของปลอมดูเขียวเขียวนี่นี่เป็นของแท้ตอนนี้พลาสติกเออม,มาแล้วไปเอาได้มือเองกอกราบแล้วโดวนจังมามแมนติคก็ดีแต่ก็มีคนจังไปเออดีเนะาะจังไปแมนพี่บานาพี่นูน้ากาันหัวใจกอกอด ตอวชายดีดีนนหน่อยไ่รุนมาขายเนาะเดินท่าก่อนไฟเด้ยค่ะเด้อสั่งไห้แน่ข้าบูชิโนเตเปพนนัดมากเกนั่นนั่นแหละของไฟเอาบอกกันบรกนะัด บูบับมาเด้อปัะนี้พี่น้องมาบูบับน้ำกันขอบคุณจา้าขอบคุณถูกกำลังใจเด้อขอบคุณรอบสอง <c oughs> หัวจังบัวอยากมามีงานเขาบัวอยากไปตรงจางเดี๋ยวสิมีคนจังก,กับไพรอยู่นี่ม <c oughs> ีคนจังก,กับไพรอยู่ไหมนอนสกกด น้องนายหักมากอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวหลานเธอพี่แสงดาวสวัสดีค่ะเลิฟแปดมามาเป็นแสงดาวมากินดาวแาไข่หมูขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณเสือขอบคุณพี่ติ๊กแสงดาวขอบคุณแม่น้องสกอตเด้อขอบคุณพี่นาทขอบคุณพี่นุนหน้าขอบคุณหนุ้นจันเนาะพี่หนุ้นจันเนาะขอบคุณทุกไลนทุกเลิฟเนาะขอบคุณกำลังขอบคุณเขาแชร์พรอขอบคุณพี่น้องเด้อปนิกะ ออออขอให้พี่น้องลลอเป็นนิส <c oughs> ัยละเด้อก,กดอดพี่น,นะะ้องไว้โดนแล้วขอให้พี่น้องโชคดีลำลวรวยขอบคุณเสียเย็นเนาะแห้งๆฟังๆถูกขานเลยค่ะขอบคุณก้นแหลกจนก้นจุถ่ายขอบคุณดวงตาสวรรค์ผอมนะคะขอให้พี่น้องลำลำรวยแห้งปังๆังยูโหลดปลอดใัยคุณผ่าคุ้มครองเด้อพี่น้องจา๋าบ๊ายบาย